สวัสดีค่ะพบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็คือคำว่าช็อกโกแลตค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะพูดถึงคำว่าช็อกโกแลตเป็นภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่าเฉียวเคอลี่เฉียวเคอลี่และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็คือประโยคที่ว่าฉันชอบกินช็อกโกแลตค่ะถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบกินช็อกโกแลตเป็นภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า我喜欢吃巧克力我喜欢吃巧克力我นะคะก็แปลว่าฉันค่ะ喜欢ก็คือชอบชื่อก็คือกินนะคะและคำสุดท้าย巧克力ช็อกโกแลตค่ะรวมกันทั้งประโยคนะคะ我喜欢吃巧克力ฉันชอบกินช็อกโกแลตนั่นเองค่ะและสำหรับคราวหน้านะคะภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะใจเจีย